นราธิวาส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ แพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสได้เชิญให้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมและปัจจุบันของโรงพยาบาลตากใบ และ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ชมรมผู้สูงอายุตำบลพร่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส